เป็นไวรัลแบบแฟนๆแซวว่าหุ่นแบบแซ่บเออ
แซ่บ
ก็ก็ช่วงนั้นว่างครับ ช่วงนั้นเหมือน
<laughs>
ก็เลยทำสวน ไบร์ทไบร์ทมองตรง
เออ
ใช่ใช่คือช่วงนั้นละครเหมือนเขาคืนคิวก็เลยไม่มีอะไรทำผมก็เลย
เออ
ก็เลยลองลองลองปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยลองปลูกผักหวังว่าจะกินได้อะไรเงี้ย
แล้วทำสวนมันร้อนหรือไงคะแบบต้องถอดเสื้อ
ร้อนมากครับอยู่หน้าบ้านยังร้อนร้อนมากทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันทำก็คือดูตาม
เออ
YouTube แล้วก็ทำตามเลย
จ้ะ
เออโดนโดนโฟกัสโฟกัสผิดจุดอย่างนี้คือ
ง่ายๆเลย
เออ
ชินยังคะ
โอเคไหมคะ
ชินแล้วครับ
เออ
สิ่งที่เรานำเสนอเขาไม่ค่อยมองหรอก
เออ
เออเขาไม่ได้อยากรู้วิธีการทำเนาะเออเออ
<laughs>
อืมมันยังเขินอยู่ไหมคะเวลาแบบโดน
เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่แล้วครับผมด้านชาแล้วครับก็แล้วแต่เลยผมก็นำเสนอของผมจะมองอะไรก็มองไป
ได้มีเช็ค feedback หรือเช็คเช็คคอมเมนต์จากแฟน
ก็ดูบ้างอ่านๆก็บันเทิงบันเทิงดีเหมือนกันก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์กันนะบางทีมันก็ตลกอ่ะมันก็ทำให้เราหัวเราะออกมาเหมือนกันบางอันอะไรเงี้ย
มีถามเรื่องแปลง มีถามเรื่องแปลงผักบ้างไหมคะหรือว่าถามแค่
ฝั่งนี้แป้งผักกับฝั่งนี้หุ่น
เออ ไม่มีถามไหม
อ๋อ ก็ก็มีผักบ้างครับแล้วก็
เออแต่ส่วนมากก็จะเป็นหุ่นใช่ไหม
เป็นหุ่นครับผมบอกสว่านขาวมากอะไรเงี้ย
เออ แสดงว่าหลังหลังหลังจากนี้เราเราก็จะจะฟิตหุ่นเพิ่มขึ้นไหมเพราะเพราะว่าด้วยแฟนๆเริ่มโฟกัสเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเราแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อก็ก็ต้องฟิตขึ้นอยู่แล้วครับรอกะว่าเคลียร์ละครเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ฟิตเต็มที่แล้วครับ
จะคืนกำไรอีกไหมคะอีกสักคลิปหนึ่งสองคลิป
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกแฟนคลับชอบ
เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในละครกันครับถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วใช่
อ๋อ
ๆช่วงนี้ก็คือฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมครับพี่ไบร์ท
ไม่ได้ฟิตเท่าไหร่เลยครับคือถ่ายละครอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ละครใกล้ on air แล้วครับสิบเจ็ดกรกฎาคมครับละคร on air ครับฝากด้วยครับมันจะตกกระบี่
เรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นจอมยุทธครับก็จะได้มีฉากถอดส้นถอดเสื้ออะไรเงี้ยมีอยู่เรื่อยๆเลยครับก็ก็สนุกครับเป็นการเล่น
อ่า
romantic comedy ครั้งแรกของไบร์ทครับแล้วก็
เป็นหนุ่มผมยาว
เป็นหนุ่มผมยาวใช่
เออ
จะเป็นอีกลุคหนึ่งของคุณไบร์ทเลยใช่ไหมคะ
อีกลุคหนึ่งเลยครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยครับ
ทำไมหรอ
มันยากมันเหนื่อยมัน
ส่วนตัวไม่ส่วนตัวไม่ชอบผมยาวเหรอ
มันใช้เวลาหรือยังไงคะ
มันใช้เวลาครับปกติเรามากองก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดอยู่แล้วอันนี้เราคือต้องเผื่อเวลาไปอีกสองชั่วโมงเพื่อมาทำผมอะไรเงี้ยมันก็ก็นานแล้วก็เหนื่อยครับเมื่อยคอครับ
ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมเวลาอยู่
ยากครับมันมันก็แบบกินกินข้าวอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อะไรเงี้ย
เออ
มันต้องแบบอืมอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อย่างแฟนๆเองเขาก็ชอบนะเพราะเป็น feel แบบเออ
อะไรนะ มันแปลกตามันแปลกตาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเดียวพอพอก่อน
แต่เวลาไว้ผมยาวก็ feedback ก็จะบอกว่าหน้าสวย
หน้าสวย
เออ
เออ
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่มีก็หน้าเราแบบ
อ๋อหน้าหวาน
ได้ได้
ได้ได้ได้ทุกทรงอย่างเงี้ย
หวาน ไปทุกศพ
เออ
ไม่ไม่กล้ามั่นเลย
อ่าถามถึงเรื่องคุณแม่หน่อยซื้อทองก่อนหน้านี้
เออ
ครับครับใช่
ค่ะหนึ่งกิโลเลยพี่ไบร์ท
หนึ่งกิโลใช่ใช่
เออตอนนั้นแบบอยากให้คุณแม่บอกว่าตัดสินใจยังไงถึงแบบซื้อเยอะขนาด
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับคือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ
เออ จ้ะ
แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย
เอออยากได้อีก
เรา เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันมันแบบซื้อไปขายเพื่อกำลงกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าของแท่งไหมล่ะเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา
ครับ เออ
ยี่สิบ ปีไม่เคยไปเยาวราชเลยเราก็เลยแบบเออวันนั้นมันเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
ตอนนั้นราคาทองขึ้นนิดนึงก็ไหวก็สู้
ใช่ก็ซื้อไม่รอแล้วอ่ะไม่อยากรอแล้วเดี๋ยวหมดดังหมด
คือเทเทหน้าตักเลยใช่ไหมคะให้กับคุณแม่
ใช่ก็ถือว่า ฝันคุณแม่จบ
อืม
ฝันพ่อจบต่อไปตาเราแล้วจะได้โฟกัสกันเต็มที่เลย
หนึ่งกิโลนี่เป็นความต้องการของเราเองที่จะมอบให้เขาหรือเขาเขาเรียกร้อง
เออคือความต้องการของเราคือซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามันเป็นทองที่ international หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ทั่วโลกถ้าที่ไทยจะเป็น เก้าสิบหกจุดห้า อะไรเงี้ยเราเลยซื้อทอง เก้าสิบเก้า แต่ทีเนี้ยทอง เก้าสิบเก้า มันซื้อสตาร์ทที่ หนึ่งกิโลเท่านั้นตอนนี้เราก็เริ่มซื้อ หนึ่งกิโลซะเลย
แต่ไบร์ทเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าให้คุณแม่ตลอดเนาะแต่ทำงานได้มา
ใช่ใช่ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็กผมชอบแม่ผมเหมือนเด็กมากเวลายิ้มแบบหัวเราะ
วันนั้นหนึ่งกิโลอาการคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ยิ้มไม่หุบอะครับ
อันนี้อันนี้
ส่วนเราส่วนเรา
ตัวเราก็เฮ้ยเอาไงต่อดีวะชีวิต
อันนี้คือทำข้อตกลงคุณแม่แล้วหรือยังว่าหยุดที่หนึ่งกิโลนะหรือว่าไปต่ออีก
ใช่หยุดก่อนครับหยุดหยุดก่อน
หยุดก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดพอแล้ว
แต่คุณแม่ชอบทองนะ
คุณแม่ชอบทองใช่เดี๋ยวเป็นช็อกโกแลตไปก่อนรอบหน้า
แต่หลังจากนี้มันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับคุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยซื้อซื้อที่ให้
กี่ไร่กี่ไร่ครับ
ประมาณสี่สิบกว่าๆครับ
โอ้
ใช่
คุณ
ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
หมดหน้าตัก
เรียก เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่ทั้งหมด
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเองใหม่
อันนี้เป็นเป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนคะ
ต่างจังหวัดครับเป็นเป็นบนเขาครับเป็นที่เขา
ซื้อเขาทั้งลูกเลย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆจริงเหรอ
อันนี้จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขาทั้งลูก
อุ้ยจริง
อันนี้เราพาดหัวว่า
เอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แล้วตอนนี้ดำเนินการเป็นยังไงแล้วถึงไหนแล้ว
ก็ทำเรื่อยๆครับวุ่นวายมากๆลากน้ำลากไฟเคลียร์ที่ล้างวัดอะไรคือแบบหลายเรื่องมากครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกขนาดนี้ก็
คือ plan plan จะยกครอบครัวไปอยู่ตรงเขาลูกนั้นเลยหรือว่ายังไง
ใช่
จริงเหรอ
คือคุณพ่ออยากคุณพ่อโลไปคนเดียวก่อนแบบไปคนเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆเลย
แต่มันต้องวางระบบเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับเรานึกว่าเออซื้อที่เท่านี้แล้วจบไม่ใช่ไอ้ค่าดำเนินการนั่นนี่นู่นเกือบซื้อที่ได้อีกแปลงอะเยอะมาก
ไม่ได้ซื้อแล้วจบ
อุ้ยไม่บอกดีกว่า
การจัดการระบบต่อ
เดี๋ยวเขาไม่ขายผมต่อผมอยากได้อีก
การการจัดการระบบต่อไปนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคุณไบร์ทนรภัทรอีกไหมคะหรือว่าคุณพ่อต่อ
ไม่ละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องลากน้ำลากไฟขุดน้ำบาดาลอะไรเสร็จแล้วผมก็มอบให้พ่อต่อแล้วเราก็ตัดขาดตรงนั้นแล้วก็ไปทำงานของเราต่อเต็มที่
อ่ะทองไปละเขาไปละในส่วนของเราบ้างค่ะ
อยากได้อะไรคะเฟอร์รารี
โอ่้ ไออยากไออยากกันหมดแล้วครับ
จริงๆไปตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรให้ตัวเองบ้างอะ
ให้ตัวเองเหรอจริงๆจริงๆความฝันวัยเด็กแบบของไบร์ทเลยอ่ะตอนแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการคือเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังมาแล้วเราอยากได้เพนท์เฮาส์มาก
เอา
อยากขึ้นลิฟต์มาแล้วถึงห้องเลยอันนั้นคือความฝันเรา
เออ นี่มีไหม
แล้วโอ้โห
ได้แล้ว
คอนโดนิดเดียวยังสามสิบล้านเลยอะ
<laughs>
ของเราเราก็คือเราทำงานก่อนเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่สิ่งของตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบว่าเป็น achievement ต่างๆเช่นแบบว่าเป็นที่หนึ่งในอะไรสักอย่างให้ได้ก็พอเลยค่อยๆไป
แต่ตัวไบร์ทเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยบ้าแบรนด์เนมหรือไม่ค่อย
ไม่ค่อยติด
เท่าไหร่
จริงๆเราก็ชอบแฟชั่นนะชอบประมาณนึงแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้คลั่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงๆพี่บางช่วงก็คือแบบโหยหาเหมือนกันบางช่วงก็แบบรู้สึกว่าอยากซื้ออยากซื้อบางช่วงก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยอยู่แบบประหยัดดีกว่าวันละร้อยพออะไรเงี้ย มันแล้วแต่อารมณ์มาก
แล้วช่วงนี้เงินเก็บก็ยังได้อยู่เนาะ
ไปหมดแล้วครับ
เก็บไม่
เก็บใหม่เก็บใหม่ใช่
เริ่มใหม่ครับ
เริ่มนับ
ใช่ อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราไม่ซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะหรือ
แบรนด์เนมเก็งกำไรเหรอแบรนด์เนมเก็งกำไร
อ๋ออ๋อไม่ได้เก่งครับคือถ้าเราซื้อแล้วก็คือซื้อใส่เห็นว่ามันสวยดีน่าจะได้ใช้ออกงานก็จะซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าในกำไรไม่ค่อยส่วนมากไบร์ทจะหลังๆเนี้ยอาจจะแบบแปลกตานิดนึงคือเราเริ่มชอบอ่านหนังสือเริ่มชอบอยู่เงียบๆแบบเริ่มแบบไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบอยู่สงบสงบนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะโม้
อะไรเหรอ
เก็บอย่างเดียว
เออนั่งนั่งสมาธิ
คุณไปนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิด้วยก็เหมือนเราไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มาแหละเรารู้สึกว่าเออลองดูก็ได้วะคือคำแนะนำของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆอะไรเงี้ย สมมติประสบความสำเร็จแบบหมื่นล้านเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างวะแล้วก็ทำตามทีละข้อทีละข้อเลย
นิวไปแล้วไม่แบดบอยแล้ว
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน